ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องบอกข่าวเล่าเรื่องกับประเด็นที่ว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ซื้อของออนไลน์ได้หรือไม่และซื้ออะไรได้บ้าง โดยล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ระบุว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะมีการจำกัดการซื้อสินค้าประเภทสินค้าออนไลน์และสินค้าเกี่ยวกับอบายมุขและจำกัดระยะเวลาการใช้ หก เดือนและมีเงื่อนไขเบื้องต้นคือจะต้องจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตเช่นอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำมาหากินและสามารถซื้อสินค้าในร้านค้าที่มีรัศมี สี่ กิโลเมตรนับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือกรณีที่บ้านอยู่ในพื้นที่ห่างไกลรัศมีอาจขยายเพิ่มเป็น ยี่สิบ กิโลเมตรที่สำคัญเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้รวมไปถึงไม่สามารถแลกหรือเบิกถอนเป็นเงินสดได้เช่นกันการใช้จ่ายจะสามารถทำผ่านร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถใช้บัตรประชาชนในการชำระได้คล้ายกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองและตอนนี้อยู่ในการพิจารณาว่าอาจจะมีการขยายพื้นที่จาก สี่ กิโลเมตรไปเป็นอำเภอหรือจังหวัดหรือไม่เพราะว่าตนเพิ่งกลับจากภารกิจ เดี๋ยวคงมีการรายงานมาแต่ยอมรับมีข้อเป็นห่วงที่ประชาชนกังวลก็ต้องนำพิจารณาส่วนจะปรับรัศมีตามที่ประชาชนร้องขอให้ขยายไปในอำเภอหรือจังหวัดนั้นนายเศรษฐาว่าหากจะปรับเป็นจังหวัดจะกระจุกตัวอยู่เพียงในอำเภอเมืองอยากให้อำเภอที่กันดารมีโอกาสได้แจ้งเกิดบ้างซึ่งคณะกรรมการกำลังพิจารณากันอยู่ขออย่ากังวลพร้อมย้ำว่านายกรัฐมนตรีไม่เคยกังวลกับโครงการนี้